ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเดนไม่ใช่ตัวนี้นะ มารีวิว ไม่เห็นแล้วกันใช่ไหม มารีวิว นี่นะคะ นี่นะ My Little Pony นะคะ ก็เอาออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวขอแป๊บ ติดติด นี่นะ ก็ โอเคก็จากที่ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะก็ โอเค ก็คือที่ห่างหายไปนานเพราะว่า คือมีตอนแรกอะ คือเราต้องขอโทษด้วยนะคะ คือทาเล็บมาแล้วก็คือเดี๋ยวว่าจะล้างอยู่เดี๋ยวเข้าไปยืมนะน้ำยาล้างเล็บของป้าเรานะ ก็โอเค เดี๋ยวมาวันนี้จะมารีวิว ม้าโพนี่ทั้งหมดของเราแล้วก็มาลุ้นโชคตัวนี้กัน แต่เราจะให้คุณผู้ชมลุ้นนะคะ เพราะว่าเราซื้อที่โลตัสเมื่อวานคือเราเก็บตังค์ซื้อเองนะคือแบบ เก็บแบบเรามีตังค์อยู่300เราพาไป320คือที่เราเก็บได้แล้วเราไป แบบเจอ295บาทกับไอเนี้ยแล้วก็มี LPS แล้วก็มันมี550อะไรแบบนี้แล้วทีนี้พอเราจะซื้อ295บาทพ่อบอกว่าแพงเกินแล้วเราไปกับพ่อนะแบบพอไปร้านพ่อเสร็จพ่อก็พาไปซื้อเลย ตอนกลับอะ เนาะก็เราเห็นอันเนี้ย ของคนอื่นเขาเป็นรูปบ้านกันทั้งนั้นอะแต่ของเราจะเป็นแบบนี้มี Rainbow Dash มี Pinkie Pie มี Rarity นะ เป็นรุ่น Cutie Mark Magic นะคะ อันนี้จะให้คุณผู้ชมลุ้นนะคะ เพราะว่าเราลุ้นไปแล้วต้องขอโทษจริงๆ คือซื้อที่โลตัสเมื่อวานแล้วก็แบบอยากแกะเลยอะ่ะ ก็ลุ้นไปแล้วคนเดียวนะคะ ก็เราแอบดูตรงนี้ไปนิดนึงนะ เอ้าแป๊บนึงค่ะ ไม่รู้ค่ะ ก็แบบ แอบดูตรงนี้ไปนิดนึง นะ เพราะว่าเล็บหมดมากเลยนะ แบบเราอยากได้สีใสให้นึกว่าจะเป็นเหมือนของคนอื่น แต่ที่แท้มันไม่ใช่เป็นเหมือนของคนอื่นอะเนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ยรุ่น Cutie Mark Magic อะมันก็ถูกแบบเนี้ยโอ้แล้วพอเราลุ้นแล้วแบบมันไม่มีอะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมลุ้นกันนะตึ๊ด ก็ ใครอยากจะดูนะคะว่ามันมีตัวอะไรบ้างก็ หยุด stop แล้วก็ดูได้เลย ก็ตัวที่พี่เราอยากได้ก็มี Pinkie Pie แบบนี้นะ Cutie Mark Magic แต่ตัวที่เราอยากได้นะคะก็จะเป็นตัว Princess Twilight Sparkle แบบ Cutie Mark Magic หรือแบบไหนก็ได้ คือเราเอาได้ทุกตัว เอาตัวไหนก็ได้อะ ได้ทุกตัวเลย ได้ทุกตัวเลย เอาตัวไหนก็ได้ ขอให้เป็นมาโพนี่แล้วก็ คอยมาน่ารักน่ารักนะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้ตัวอะไรตัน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  ตัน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 นะคะ เป็นตัว Rose Luck นะคะ Cutie Mark เป็นรูป ดอกกุหลาบ นี่น่ารักมาก My Little and Pony เอ้ย My Little Pony นะ Cutie Mark Magic นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวของมันกัน อันนี้ 125 บาทนะ 125 บาท แต่นี่ นะคะ ตัวของมันก็จะเป็น นี่เลยสีแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสีแบบนี้ทุกตัวนะ อ่ะ ให้มันยืนกัน โอเคนะคะ จะเป็นสีแบบนี้ทุกแบบเลยนะ เพราะว่าทุกตัว เพราะว่าเราไปมีคลิปนึงนะ เราเผลอกดไปดูเมื่อกี้ คือแบบมันเป็นคลิปของคนอังกฤษอะเนาะ ก็เป็นคนต่างประเทศนะ เขาก็แกะแบบเนี้ยคือ 24 ตัวเลยอะมีตัวนี้ด้วย แล้วก็สีแบบนี้เลยนะคะ มันจะไม่เป็นสีขาวจั๊วะนะ น่ารักมากๆเลย นะ ของแท้นะคะ เพราะว่าที่เท้ามี ตอนแรกกันเราก็เห็น Cutie Mark มันเป็นของตัวของมันนะเป็นดอกกุหลาบเนี่ย เราก็ มีความมั่นใจว่าเป็นของแท้มานิดนึง แล้วพอเราทำหล่นในรถยนต์อะในรถเก๋งอะเราพาโพนี่พวกนี้ไปด้วยไปเล่นที่ร้านให้ แล้วทีเนี้ยแล้วพอเราขากลับเราก็ทำมันหล่นแล้วเราก็ให้มันนอนแบบนี้เราก็เห็นแบบ ดำๆที่ตรงนี้ค่ะที่เท้าของมันเป็นตัวนี้นะ ก็เลยแบบ เห็นนะก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า my เราก็เลยเปิดไฟในรถพ่อแล้วก็ดูนะเป็น My Little Pony แล้วก็พอพ่อเราแบบ ลงจากแบบลงไปบ้านใหม่ก่อนนะเราค่อยไปบ้านเก่าก็ ตอนนี้อยู่บ้านเก่านะก็ ลงไปข้างล่างก็เห็นว่ามันเป็นเขียนว่า My Little Pony จริงๆ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันเป็นสีเดียวกับมัน มันเป็นสีเดียวกับตัวโพนี่นะ เดี๋ยว จงเห็น เห็นไหม เห็นไหมอ่ะมองไม่เห็นเลย เห็นไหม นี่ พยายามจะลบอยู่นะเล็บอะ เห็นไหม ต้องเห็นสิ คือมันมองไม่ค่อยเห็นนะไม่เป็นไรหรอก ก็ดูได้นะคะว่า ข้อตรงนี้นะก็อุ้ย ตายแน่คือแบบ โอเค กล้องมันเลื่อนไปนิดนึงนะก็โอเคก็จะมีตรงนี้ค่ะละเอียดแล้วถ้าจะดูแล้วก็ต้องดูนะคะว่า ตรงนี้ก็มีรายละเอียดตรงนี้ก็มีรายละเอียดตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า My Little Pony ใช่ไหมถ้าจะดูนะคะคือมันจะมี เท้าหนึ่งเป็นรูแบบนี้นะ ถ้าเป็นของไม่แท้ก็จะไม่มีเลยสักรูหนึ่งนะ ของแท้นะคะก็คุ้มอยู่นะตอนแรกก็คิดว่าทำไมมันแพงจังเอ้ยผมมันน่ารักดีไม่คิดว่าแพงหรอกเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นของแท้ตอนแรกเราคิดนะ เพราะว่ามัน Cutie Mark เป็นของตัวเองรูปดอกกุหลาบด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้น่ารักมากเลยผมมันสวยดีนะ น่ะผมประมาณเนี้ย จักเปียออกน่ารักจริงๆนะคะ นี่ มาเปรียบเทียบกัน น่ารักมากมากที่สุดเลย นี่นะคะ สีมันจะสวย มากเลย นะคะ ส่วนมารีวิวโพนี่ตัวอื่นที่เป็นของไม่แท้นะคะ ก็จะมี ตอนนี้เรายังมีโพนี่ของแท้ตัวเดียวอยู่นะ พอดีว่าเพิ่งเริ่มสะสมนะ ตัวแรกในชีวิตของเราที่เป็นของไม่แท้ก็คือตัวนี้ ไม่รู้ชื่ออะไรนะ Cutie Mark จะไม่เป็นของตัวเองก็จะไม่มีประมาณเนี้ยนะ หางเป็นประมาณนั้นเป็นพวงกุญแจซื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทที่สงขลานะคะ ที่ซื้อสลามไข่ไดโนเสาร์เลยแต่อันนี้ซื้อที่โลตัสสงขลาที่เพิ่งเปิดใหม่ ไม่เปิดใหม่หรอกซื้อที่โลตัสสงขลาแต่ก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วเปิด ได้นานแล้วเหมือนกัน นะ ไปที่โซนของเล่น ด้านนี้ก็จะเป็นพวกบาร์บี้อะไรประมาณนี้แล้วเราไปกับพ่อเราแล้วพอพ่อเราเดินไปทางเนี้ยพ่อเราจะแยกกับเรา คือเราเดินอยู่อีกตรงเนี้ยมันจะไม่มีที่กั้นมาแล้วก็พ่อเราอยู่นี้พ่อเราบอกว่านี่แล้วเราก็เห็นตัวนี้ เขาก็จะใส่กล่องอยู่นะเขาไม่ให้แกะนะคะ เขาก็จะใส่กล่องอยู่แล้วเขาก็จะพาเวลาคิดถึงนะคะตอนคิดถึงนะเขาจะพาไป เอาใช้กล้องอะไรสักอย่างนึงแกะนะคะเพราะว่าเขาหยิบไปแล้วเขาก็ไปแล้วก็ตอนที่มามันจะเป็นซองมาให้เลือกนะคะ มีตัวนี้นะซื้อมันจะเป็นพวงกุญแจนะอันนี้ไม่เป็นนะคะซื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะ ตัวฟัตเตอร์ชาย มี Cutie Mark เป็นของไม่เป็นของตัวเองนะ หางเกลียวนะคะ ซื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทมีเขา ตัวนี้ไม่มีเขาตัวนี้มีเขา ยืนได้ทุกตัวนะ คือกล้องมันแบบ เนี่ย ยืนได้ทุกตัว นะ แล้วก็ตัว Twilight Sparkle Cutie Mark ก็ไม่เป็นของตัวเองนะ Cutie Mark มันต้องเป็นแบบ ออกแบบเป็นรูปดาวอ่ะ แล้วก็กระจายข้างล่างก็ไม่มีอะไรเขียนมาของแท้ก็มีหางเกลียวสีฟ้า มี Apple Jack หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ แล้วก็มี Cutie Mark ไม่เป็นของตัวเอง แล้วก็จะมีหางประมาณนี้มีพวงกุญแจซื้อที่ร้าน สี่ตัวนี้นะคะ ซื้อที่ร้านทุกอย่าง20สี่ตัวนี้ซื้อที่ร้านทุกอย่าง20สี่ตัวนี้ซื้อที่ร้านทุกอย่าง20 บาทค่ะ Rainbow Dash กับ Pinkie Pie ไปแต่ว่า ไม่ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวหลักนะ Rose Luck เนี่ยไม่ใช่ตัวหลัก Rose แปลว่าดอกไม้ Luck แปลว่าโชคดีนะ ก็ ไม่ใช่ตัวหลักนะสี่ตัวเนี้ยน่าเป็นเอ้ยตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวหลักด้วย สามตัวเนี้ยตัวหลัก Apple Jack Twilight Sparkle นะคะ แล้วก็มี Fluttershy นี่ตัวหลัก แล้วก็ต้องมี Twilight ไม่ใช่ต้องมี Rarity แล้วก็ ตอนนี้เราเล่นตัวนี้เป็น Rarity อยู่นะ มี Rarity มี Rainbow Dash Pinkie Pie อะไรแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักนะ เนี่ยเป็น ตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักนะคะ ก็จะเป็น ตัวอะไรนะ จะเป็นโรสลักไม่ใช่ตัวหลักนะ ก็จะยืนได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้125 125 บาท 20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  บาทนะคะ ไม่มีพวงกุญแจอยู่ตัวนี้ตัวเดียว ของแท้ตัวเดียว นะคะ ตัวแรกในชีวิตตัวนี้ ตัวที่สองเนี่ยสาม ตัวแรกในชีวิตตัวนี้นะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบ แล้วพอเราไปดูการ์ตูนพอไปศึกษาก็ชอบมากเลย ก็ไปซื้อมาอีก 3 ตัวนี้ซื้อพร้อมกันนะคะสองตัวนี้แล้วก็ 3 ตัวนี้นะ 3 ตัวนี้ไปซื้อพร้อมกัน มี Fluttershy Twilight Sparkle แล้วก็มี Applejack ซื้อพร้อมกัน แล้วก็ ตัวนี้โรสลักเพิ่งซื้อเมื่อคืนที่โลตัสนะคะ เมื่อวาน นะอุ๊ยไปโลตัสกับพ่อแล้วคือ ไปซื้อโพนี่อย่างเดียวเนี่ย เพราะเราซื้อ ชวนพ่อไปซื้อแล้วก็ พี่ก็ไปเจอพี่ที่นั่นเพราะพี่ก็ไปพี่แท้ๆเลยนะพี่ฟ้าก็ไม่ได้อยู่บ้านให้ก็ ไปที่นู่นนะ ไปที่โลตัสเหมือนกันก็เลยแล้วพ่อก็บอกพี่ฟ้าก็ไม่ใช่บอกดิคือยังไงอะ ไม่รู้ดิก็เจอกันที่โลตัสนะ นะคะ คือแบบ คือเราไปกับพ่อเรานะแล้วคือพี่เราก็ไม่อยู่บ้านพี่เราไปบ้านเพื่อนแล้วกลับมาจากบ้านเพื่อนพี่เราก็ไปโลตัสมั้งประมาณนั้น ไม่แน่ใจอ่ะ พี่แล้วก็ ไม่ได้เอารถไปด้วยไงนะก็นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย